สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เจ็ดนาฬิกาครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด อสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ โอนเข้าบัญชีธกส พรุ่งนี้ครับ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด หัก ฌกส อสมเท่าไหร่ดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ปัจจุบันครับ สมาชิก ฌกส อสมแห่งประเทศไทยมี หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน สมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายเขาหักคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วย สามสิบเก้า สตางค์นะครับ ในการหักวันพรุ่งนี้ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด เขาจะหักจากสมาชิกที่เป็นสมาชิก ฌกส อสมแห่งประเทศไทย หักจากบัญชีธนาคารธกสนะครับ หัก สี่ร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบเจ็ด สตางค์เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันแปดสิบสาม รายนะครับ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันแปดสิบสาม รายดูได้ทางเว็บไซต์สมาคม ฌกส อสม เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ให้กดดูได้ครับ หากหักจากสมาชิกวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด ได้ครบทุกรายนะครับ โอนให้ทายาท ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ โอนภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด อันนี้หมายถึงหักได้ครบทุกรายนะครับ แต่ถ้าหักได้ไม่ครบทุกราย เขาก็จะโอนเท่าที่หักได้ไปก่อน โอนภายในไม่โอนภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด หลังจากนั้นจะตามหักสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ จากนั้นก็จะโอนอีกภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ พรุ่งนี้ครับ สิบสาม มิถุนายน หัก สี่ร้อยยี่สิบสองจุดสามเจ็ด บาท จากสมาชิกทุกคนนะครับ นี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้ครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายรายการกว่านี้นะครับ ส่วนอสมสมัครใหม่ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ส่งใบสมัครถึงเดือนพฤษภาคม รับรองเป็นสมาชิกเมื่อ สี่ มิถุนายน หกแปด แต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับ พ้น สามสิบ วันนับจาก สี่ มิถุนายน หกแปด จึงจะเริ่มคุ้มครอง กลุ่มนี้หักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าสมัคร หนึ่งร้อย และค่าบำรุงรายปี หกแปด ยี่สิบห้า บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน หักพรุ่งนี้ครับ สมาชิกสมัครใหม่ ในขณะที่คู่สมรสอสมสมัครใหม่ และก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสมัครใหม่ มี สามหมื่นสองพันหกร้อยหนึ่ง คน หัก หนึ่งร้อย บาทครับ พ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากวันที่ สี่ มิถุนายนที่รับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์แล้ว พ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์และเริ่มคุ้มครองนะครับ ต่อไปจึงจะเริ่มหักเงินช่วยเพื่อนต่อไป พรุ่งนี้หักเฉพาะค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาทนะครับ กลุ่มนี้ สามหมื่นสองพันหกร้อยหนึ่ง คน คู่สมรสอสมและเจ้าที่สมัครใหม่นะครับ ส่วนใครที่ค้างจ่ายเดือนก่อนด้วยนะครับ ก็จะมีการหักย้อนหลังด้วยตามรายการที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ ใครค้างเดือนไหนก็หักเดือนนั้นร่วมด้วยนะครับ เอาแคปหน้าจอตรงนี้ไปดูเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดใครโดนหักหลายยอดมันตรงกับยอดไหน ก็แสดงว่าท่านค้างจ่ายเดือนนั้นเพื่อเอามาเทียบดูภายหลังนะครับ ทั้งหมดคือการแจ้งข่าวว่าพรุ่งนี้ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด อสมรับค่าบริการ สองพัน และหัก ฌกส อสมเท่าไหร่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ